โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Dead by daylight mobile นะวันนี้เนี่ยผมมา เอ่อไม่ได้มาทำอะไรทั้งสิ้นนะผมมาเล่น เอ่อเก็บแต้มนะผมแต้มเลือดชิวๆเพราะว่าผมจะเอาไปซื้อ Add on the Nurse นะมาทำมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมก็ เอ่อ จะพูดอะไรวะลืมโอเคเจอคอเด็ดนะเดี๋ยวเอาคอเด็ดก่อนเลย ตีนี้น่าจะเล่นน่าจะเล่นเอาเรื่องอยู่แหละ เท่าที่ดูแล้ว โอ้ยวิ่งไปข้างหลังนี่หว่าคอเด็ด ตีไม่น่าทัน อะไรเนี่ยคอเด็ด มีตายยากเปล่า โอเคไม่มีตายยากก็เซาะไปเลย สวยครับผมเปิดเกมไว้ได้หนึ่งคน นี่ตอนแรกผมกะว่าจะไปดูรูนผมนะครับผม โอเครูนเราอยู่ตรงนี้เราแขวนเขาตรงนี้ครับผม อย่าไปแขวนใกล้รูนนะ ถ้ามีเสาอยู่ใกล้ๆรูนอย่าไปแขวนใกล้รูนไอ้เหี้ยตกใจอีกา โอ้โห แคปเลย โอ้โหจุดเกิดโทเทมไฟ พังทิ้งไปเลยก็ได้นะ โอเคจังหวะนี้เราก็เดินหาคนไปก่อนถ้าผมชิวๆเขาเรียกว่าไปเดินไปเดินละเอ้ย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 เจอว่ะเจอว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหมันเจ็ดสิบสองใส่ผมว่ะทุกคน มันเจ็ดสิบสองใส่ผมว่ะทุกคน ผมยอมไม่ได้ไอ้แดงออกลง อียุนจิน อียุนจินจะไปไหนจ๊ะ อียุนจินจะไปไหนจ๊ะ อุ้ยแม่ง มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะมามาติดด้วย น่าจะโดนแหละเออสักทีเหอะ ก็ผมเอา add-on แดงมาด้วยนะก็คือมันจะติดสถานะตรวจไม่พบนะครับผม อ่าแบบนี้มันจะติดสถานะตรวจไม่พบ มีคนไปหาไอ้แดงว่ะมีคนไปหาไอ้แดงว่ะ โอเคเรามีสถานะ ตรวจไม่พบ ตรวจไม่พบครับผมอะไรเนี่ยเดวิดคิง เฮ้ย อ้าว ค้างเลย เอ้า เอี่ยงวะ โอเคตอนนี้เขาล้มไปสองคนนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยอ่ะ คอเด็ดอยู่ข้างบน คอเด็ดอยู่ข้างบน สวย เป็นไง สเต็ปการเล่นผมอ่ะ โอ้โห ดูดิ ล้มสามในเวลาอันสั้นว่ะ โอเค เดี๋ยวเอาคอเด็ดไปแขวนเลย คือตัวนี้เนี่ย ผม ผมชอบนะ เอาจริงๆ คือผมชอบแหละ ตัวนี้ชอบแบบชอบเลยอ่ะ เพราะว่ามันเล่นสนุกเล่นง่าย แล้วก็ป่วนคนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปหาอียุนจินก่อน อียุนจิน มันล้มตรงไหนวะตอนแรก มันล้มแถวนี้ เออ
A few moments later.
นี่กะจะมาแบบเล่นเก็บแต้มชิวๆ กับ ไอ้แดงลูกรัก กับไอ้แดงลูกรัก คอเดต คอเดต มันตรวจไม่พบไงล่ะ โอ้โห ปะ เราอะ โอเค สวยครับผม สวยที่เขาไปช่วยกันนะ เพราะว่าผมจะได้แต้มเพิ่มด้วย คือเราอย่าเล่นเฝ้านะ เพราะว่าถ้าเราแขวนตะขอเนี่ย ครั้งละสามคนแบบ ครั้งละสามเฟสไปเลยเนี่ย เราจะได้แต้มเพิ่ม คือแต้มเกือบตันอะ เอาง่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดว่ามีใครเห็นโทเทมผม เดี๋ยวต้องเดินไปเช็คโทเทมหน่อย โอเค โทเทมยังอยู่นะผม อยู่ดีมีสุข โอเค เมื่อกี้นี้บาร์บีคิวมันบอกว่าคนอยู่แถวๆนี้นะ อ่า ผมเจอแล้วครับผม ผมเจอรอยเท้าแล้ว ผมเจอรอยเท้าแล้ว อยู่ไหนเอ่ย โอเค อียุนจินอยู่ข้างหลัง โอเค สวย โอ้โห สเต็ป สเต็ปเขาคือแบบมหาศาลมากมายว่ะ โอเค อาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้เจอตี้ตึงนะ คือผมก็ ถ้า ถ้าผมเจอตี้ตึงอะ ยังไงผมก็สู้ไม่ได้นะ แบบมาสี่คนมี Discord จุกคมๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไงผมก็สู้ไม่ได้ เออ ต่อให้เอาสปิริตลูกรักมาก็ ก็สู้ไม่ได้อะ ถ้าเขาจุกโหดกันจริงๆ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเค ไหนวิ่งมาดูแถวนี้ซิ มีคนไหม ไม่มีว่ะ มีคนไปหาไอ้แดงอีกแล้ว อยู่ไหนวะ เอ้า เอ้า เมื่อกี้มันมีคนวิ่งมาจริงๆนะเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างนอก อ๋อไม่ใช่ ปะ อุ๊ย โอ้โห เดวิดคิง ตกใจหมดเลย อือหือ คอเดต คอเดต จะมายุ่งอะไรไม่ให้ยุ่ง อียุนจินของผม เดี๋ยวเอาอียุนจินไปแขวนก่อนนะครับผม โอเคแขวนไปเลย เฮ้ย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  มัน มันเห็นโทเทมไฟผมแล้วเฮ้ย เอาไปแขวนเลยมันเห็นโทเทมไฟผมแล้วไม่ได้ไอ้นี่คือกบฏ ดีนะที่ตานี้ไม่ได้เจอแบบตี้ Discord เพราะไม่งั้นเนี่ยโทเทมไฟผมแตกตั้งแต่ต้นเกมแล้วเนี่ย โอเคครับผม อันหน้าผมเห็นนะเดี๋ยวผมเอาไอ้แดงเขาเอาไปป่วนดีกว่า เดี๋ยวผมเอาไอ้แดงไปป่วนเขาดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงอย่าตายนะไอ้แดง โอ้โหโดนไอ้คอเด็ดเตะหน้า แม่งเอ้ย อันหน้าเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะไม่ใช่ไม่เห็น จ๊ะเอ๋ น่าจะรอล้มไม้โอ้ล้มเลยว่ะ โอเคครับผม จังหวะนี้ก็ตามไปแบบยาวๆนะฮะ add-on นี้เป็น add-on ที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะใช้ดีมากเลยนะเพราะว่า พอเรา fade กลับมาในในร่างตัวแม่เนี่ยแล้วมันจะติดสถานะตรวจไม่พบนะครับผม อ่าถือว่าดีมาก วิ่งไม่มองหลัง e-sport เอาไปแขวน โอเคตอนนี้เขารีฮิล regroup กันเสร็จแล้ว คอเด็ดมอเลส skin สวยนะเราเนี่ยเทพทูนี่ว่ะ โอเค วิ่งไปดูโทเทมไฟก่อนนะ โอเคยังอยู่ยังอยู่ เมื่อกี้ลืมโอเคเจอแล้วผมเจอแล้ว ไอแดงลุย เดี๋ยวให้ไอแดงลุยแทนนะครับผม โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย มันรอล้มไม้ไงโอ้โหคอเด็ด ได้นะคอเด็ด อ๋อทำไมปลดปล่อยแดงไม่ได้วะ ก็มันรอล้มไม้ไงไอ้คอเด็ดอะ ไม่ได้ละ ไม่เห็นรอยเท้า เวลาเราปล่อยไอ้ไอ้ตัวลูกเราออกไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรอยเท้านะครับผม โอเค ขอมาดูโทเทมไฟอีกรอบนึง อันน่ามีกบฏเห็นแล้วว่า ลมไม้สวย อียุนจินคือกบฏแล้วครับผมตอนนี้มันเห็นโทเทมไฟเราแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอแดงเราอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า โอ้โห แม่ง ไว้เตะไม่โดน ไว้เตะไม่ทัน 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 แล้วก็โผล่ออกไป surprise motherfucker ไอแดง ไอแดงไปไหนแล้ว เอ้า ไอเชี่ยกูหลง ไอแดงไปไหนแล้ววะ มันไม่ใช่ไอแดง อียุนจินไปไหนแล้ว โอ้ย หลอนหมดแล้วกู โอเค อียุนจินวิ่งมา นี่นี่นี่ เจอแล้ว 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 จะหนีไปไหนจ๊ะ จริงๆจังหวะนี้เราเอาไอ้ไอแดงตามเลยก็ได้นะ เพราะว่าเนี่ยมันจะเห็นรอยเลือดเว้ย เวลาเราทำคนเจ็บแล้วเราเอาไอแดงตามเนี่ย มันจะตามได้ง่าย ง่ายกว่า ง่าย ง่ายกว่าใช้ตัวแม่ตามมาก โดนเตะอีกกู เวรกรรม ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ถือว่าดีมากนะ เขายังปั่นกันไม่ได้สักเครื่องเลย อียุนจิน อียุนจินวิ่งเข้ามาไม่ใช่ อียุนจินวิ่ง วิ่งออกทางนี้ ไม่ได้วิ่งเข้า โอ้น่ามีแดดว่ะ โอ้โห คนนี้ผมพูดเลยว่า เปไม้ยับยับ ผมพูดเลย คนนี้เปไม้ยับยับเลย โอเค พังไม้ไปก่อนนะผม แขวนเลยฮะ เอาบาร์บีคิว ไหนวะ เอ้า ไม่เห็นออร่า แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ ถ้าเรามองไม่เห็นออร่าแบบนี้ก็แปลว่าเขาอยู่ใกล้ๆเรานะครับผม ตอนนี้เราเหลือยังการว่ะ ยังการก็มาว่ะ หลุมอยู่ไหนเอ่ย จังหวะนี้คือเราต้องวิ่งหาหลุมนะ เพื่อรอปิด โอเค โอ้โห ตานี้โคตรดีอ่ะ โทเทมไฟยังไม่แตกเลย ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกม ยังการอยู่ไหนจ๊ะ อ๋อ หลุมอยู่ไหนวะ ต้องหาหลุมว่ะ มาดูกันดีกว่าว่าผมกับเขาใครจะเจอหลุมก่อนกัน ไม่ได้ยินเสียง เจอแล้ว โอเคครับผม เอาไอ้แดงไปเฝ้าประตูไว้ แล้วเราก็เอาตัวแม่เดินไป แดงเฝ้าประตู แล้วเราก็กลับไปที่ตัวแม่ครับผม ผมว่าไม่น่าทันนะ ถ้าเกิดเขาอยู่ประตูนู้นอ่ะ เพราะว่าเขาน่าจะเปิดประตูเสร็จก่อนผม แน่นอน ถ้าให้เดานะ จะอยู่ไหมวะ อ่า แบบนี้สบายครับผม ผมพูดเลยครับผมว่าแบบนี้สบายครับผม ผมพูดเลยอ่ะ เออ บอกได้เลยนะ อ้าว เหี้ย มันอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้โห ทำไมมันไม่เห็นออร่า หรือว่ามันแอบอยู่ข้าง ข้างหน้าตั้งแต่แรก